อ่าเรื่องนี้บอกว่าหนูดีนั้นทำฟาร์มนกและสุนัขนั่นเองตัวนี้ นับจำนวนรวมตัวกันแล้วได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองตัวนั่นเองนะในตัวนี้นะแล้วบอกว่าถ้านับจำนวนขานกอ่านี่นะขานกนั่นเองตัวนี้ มากกว่าหางของน้องหมาเน่นๆตัวนี้ ยี่สิบแปดนั่นเองนะ ฟาร์มหนูดีจะมีจำนวนต่างกับสุนัขเท่าไหร่จำนวนนกนะตัวนี้อ่ะวิธีการทำคือแนวนี้ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเราก็ต้องแทนค่าเป็นตัวแปรจะได้ง่ายๆเนาะพี่ก็ให้ นี่นะพี่ให้ จำนวนนกนะจำนวนนกตัวนี้นะก็คือเท่ากับ x ตัวนั่นเองตัวนี้นะเออก็ประมาณนี้นั่นเองแล้วก็น้องน้องหมาตรงเนี้ยเราทราบไหมก็ไม่ทราบเนาะแต่ว่าเรารู้จำนวนขาหรืออะไรไม่รู้นะจำนวนขาอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่ารวมกันได้ร้อยยี่สิบสองใช่ไหมอ่ะไปต่อแต่ว่าจำนวนน้องหมาอยู่ที่ เท่าไหร่จำนวนสุนัขนะสุนัขก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองนั่นเองนะลบ x ตัวนั่นเองตัวนี้ อ่ะประมาณนี้นะแล้วได้โจทย์บอกว่าอะไรโจทย์ว่าถ้าเรานับขาของนกจะมากกว่าหางเฮ้ยหางของสุนัขแค่ อย่างไรหนึ่งใช่ไหมหนึ่งตัวมีแค่หนึ่งหางใช่ไหมเอาก็ง่ายๆเลยตรงนี้อ่ะเราจะได้ว่าสรุปรวมแล้วที่เราวิเคราะห์มาจากข้อความนี้เราสามารถเขียนเป็นสมการได้ว่าคือก็คือนกมีกี่ขาสองขาก็คือ สอง เอ็กซ์ น้องเขียนไปเลยคือ สอง เอ็กซ์ อย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้นะลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบสองลบ x แล้วก็แน่นอนว่ามันหักล้างแล้วเหลือเท่าไหร่ยี่สิบแปดใช่ป่ะน้องซัดไปเลยยี่สิบแปดตรงนี้ปุ๊บอย่างนี้นี่นะเสร็จแล้วคือน้องก็เอาเครื่องหมายลบเข้าไปในในตรงนี้ใช่ไหมจะกลายเป็นว่าเป็น สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะลบลบเป็นบวกก็คือบวก x ถูกต้องไหม เท่ากับยี่สิบแปดนั่นเองตรงนี้นี่ทีนี้น้องก็บอกว่าก็เอา x กับ x บวกกันถูกไหม สอง เอ็กซ์ ตัวนี้ก็เป็น สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบสองนั่นเองตัวนี้เท่ากับยี่สิบแปดนั่นเองทีนี้น้องก็แยกข้างต่อย้ายจากตัวนี้ลบกลายเป็นบวกนั่นเองจะเห็นว่า สาม เอ็กซ์ เลยเท่ากับ ยี่สิบแปดบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบสองเองได้เท่าไหร่ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบใช่ปะอ้าวก็ไปต่อ สาม เอ็กซ์ เลยเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบย้ายสามฐานปัง x เลยเท่ากับห้าสิบนั่นเองตรงนี้ซึ่งในข้อนี้เราได้ออกมาแล้วคือนกนกคือห้าสิบน้องหมาอะไรน้องหมาคือหาได้จากเอาหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะลบด้วยห้าสิบจำว่าน้องหมามีกี่ตัวนี่นี่นี่นะน้องหมามีอยู่ที่เจ็ดสิบสองตัวใช่ปะอ้าวได้ครบแล้วนั้นดังนั้นคือโจทย์ถามอะไรก็คือมันมากกว่าเท่าไหร่ระหว่างนกกับสุนัขน้องก็เอานกก็คือกับสุนัขลบกันสุนัขมากกว่าไหมเจ็ดสิบใช่ไหมเจ็ดสิบสองตัวลบกับนกอยู่ที่ห้าสิบตัวเลยตอบยี่สิบสองตัวเองก็จบแล้วสำหรับคนนี้เห็นไหมง่ายๆนะสำหรับ